Agency ซีรีส์ สิบหก ตอนจบที่ปลุกไฟคนทำงานสายการตลาดได้แบบลุกพรึบ เรื่องราวของซีรีส์เรื่องนี้นะคะ จะเล่าถึงชีวิตคนทำงานสายการสื่อสารการตลาดค่ะ ผ่าน Agency แห่งหนึ่งในเกาหลีนะคะ ที่เป็นบริษัทในเครือของบริษัทยักษ์ใหญ่ที่ทรงอิทธิพลมาก โดยส่งผ่านมุมมองของตัวละครหลักผู้หญิงนะคะ ที่มีความทุ่มเทและพยายามในการทำงานอย่างหนัก เพื่อเติบโตในสายงานการตลาด และผู้บริหารสาวจบใหม่ที่ใครหลายคนมองว่าไม่มีความสามารถแต่แท้ที่จริงแล้ว เธอเติบโตมาท่ามกลางสิ่งแวดล้อมของการเลี้ยงดูให้เป็นนักธุรกิจอย่างเต็มตัว นอกจากนี้นะคะ เรื่องนี้ยังทำให้เห็นถึงลักษณะของสังคมชายเป็นใหญ่แต่ดั้งเดิม ที่กดทับสตรีไว้ทำให้ตัวละครหลักที่โดดเด่นฉายความเป็น feminine ที่เข้มแข็ง และค่อยๆเติบโตออกมาอย่างชาญฉลาด รวมทั้งยานสะท้อนกลโกงในที่ทำงานนะคะ การเมืองที่เกิดขึ้นในที่ทำงานอย่างชัดเจนมากๆ ต่อไปจะเป็นการสปอยเล็กๆนะคะ เริ่มจากนางเอกของเรื่องค่ะ โกอาอิน เรื่องนี้นะคะ แสดงโดยอีโบยังค่ะ ผอ.ฝ่ายสร้างสรรค์ สาวแกร่งที่หน้าที่การงานไม่เคยบกพร่องแต่เรื่องส่วนตัวเต็มไปด้วยบาดแผลมากมาย จนต้องปรึกษาหมอจิตเวชนะคะ เพื่อช่วยเธอนอนหลับและมีชีวิตผ่านความกดดันไปได้ และตัวละครที่สองนะคะ ก็คือคังฮันนาค่ะ นำแสดงโดยซงนาอึนนะคะ สาวลูกเศรษฐีดีกรีไอดอลนะคะ ที่มีอิทธิพลต่อสื่อโซเชียลมีเดียของเกาหลีนะคะ ที่สำคัญเธอเป็นลูกสาวของประธานบริษัทยักษ์ใหญ่ ที่ถูกส่งมาทำงานที่บริษัทเพื่อรักษาหน้าตาของครอบครัวนั่นเอง โอเคค่ะ มาพูดถึงปมของเรื่องกัน ปมของเรื่องทั้งหมดนะคะ เริ่มจากการที่นางเอกเนี่ยได้รับการแต่งตั้งให้เป็นผอ.ฝ่ายสร้างสรรค์ค่ะ เพื่อปูทางให้คังฮันนาเนี่ยสามารถเข้ามาเป็นผู้บริหารบริษัทได้โดยที่ไม่ต้องผ่านระบบปกติของบริษัท และก็ลดคำครหาจากสังคม เพื่อให้ชีวิตของเธอเนี่ยดูสะอาดที่สุดนะคะ ถึงแม้ว่าเป็นผู้บริหารเนี่ยจะไม่ต้องทำอะไรเลยก็ตาม ซึ่งนางเอกของเรื่องนะคะ เธอเป็นคนเก่งค่ะ แล้วก็คิดว่าตัวเองเข้ามาด้วยความสามารถ แต่พอมารู้ความจริงใจก็พังไปเลยค่ะ แถมในเรื่องศัตรูที่ร้ายที่สุดนะคะ ก็ดันเป็นประธานฝ่ายวางแผนอีก ที่จะต้องทำงานคู่กันตลอด เรื่องนี้นะคะ ตอนร่วมเรื่องนางเอกกดดันสุดๆเลยค่ะ โดนกดดันสุดๆ โดนว่าว่าเป็นประธานหุ่นเชิดเอยไม่เจียมตัวเอยโดนแอนตี้เอยซึ่งในชีวิตการทำงานนะคะ โดนแบบนี้บอกเลย เจ็บสุด อุตส่าห์ทำงานมาแทบตาย สิบกว่าปีที่ทุ่มเทบริษัทมาคิดว่าเขาจะเห็นค่ะ ไม่เลยจ้า เขาเห็นเราเป็นหุ่นเชิด ซึ่งจุดนี้นะคะ จะเป็นการเปิดแผลของเรื่องค่ะ เกี่ยวกับชนชั้นขึ้นมาอีกประเด็นหนึ่ง ถัดจากสังคมชายเป็นใหญ่นะคะ ซึ่งต้นเรื่องเราก็ลุ้นมากเลยค่ะว่านางเอกจะสู้ไหม หรือจะตามน้ำไปตลบทีหลังสไตล์หนังเกาหลีตอนท้ายๆ เพราะโดนบอร์ดที่เป็นผู้ชายทั้งหมดนะคะ คว่ำเลยค่ะ และนางเป็นประธานหญิงคนแรกคนเดียวของบริษัทนะคะ แต่พลิกค่ะตั้งแต่ต้นเรื่องคือนางสู้แบบดับเครื่องชนเลยค่ะ ต่อกลับด้วยการแฉเรื่องการทุจริตนะคะ เอาคืนกลับไปเลย ซึ่งเรื่องนี้นะคะจะสะท้อนชีวิตคนทำงานออกมาค่อนข้างดีค่ะ เมื่อผู้บริหารทะเลาะกันนะคะ บริษัทจะแยกออกเป็นสองฝ่าย ละครถ่ายทอดออกมาดีมากค่ะ เรานี่อินเลย ซึ่งนางเอกเราก็ร้ายนะคะ นางไม่ยอมให้ใครมารังแกเลย คือวางละครมาดีมากเลยค่ะ ตัวนี้ แล้วก็วางตัวละครมาดีมากจริงๆนะคะ บอกเลยค่ะว่าเรื่องนี้นางเอกฉลาดวางตัวดีนะคะ วางตัวเป็น และที่สำคัญนางเลือกคนแวดล้อมดีค่ะบอกเลย คนที่นางเอกเลือกเนี่ยเหมือนจะเลือกด้วยผลประโยชน์ แต่จริงๆมันสะท้อนให้เห็นถึงคำว่า connection ออกมาได้ชัดเจนค่ะ ว่า connection คืออะไร คือแค่รู้จักแล้วจบ หรือรู้จักแล้วสามารถต่อยอดไปสู่สิ่งต่างๆ ได้ ต้องบอกเลยค่ะว่าเรื่องนี้ตอบคำถามนี้ได้ชัดเจนนะคะ ทั้งฝั่งนางเอกแล้วก็ศัตรู และที่สำคัญนะคะ ตอนจบของเรื่องจะค่อยๆ เผยความสำคัญของตัวละครแต่ละตัวออกมา ได้อย่างสวยงามทำให้ตอนจบของเรื่องเนี่ยมีพลังมากค่ะ ส่วนตัวละครอีกคนค่ะคังฮันนานะคะ เธอทำให้เรามองเห็นเด็กที่เป็น entrepreneur นะคะ หรือเด็กที่มีความเป็นนักธุรกิจอยู่ในสายเลือดรุ่นใหม่ค่ะ ในตัวอย่างเต็มเปี่ยมมาก คือเด็กสมัยนี้นะคะ หลายคนจะถูกมองว่าเกิดมาสบาย มีโอกาสเพราะมีตังค์คืออยากจะบอกว่าจริง ๆ สิ่งหนึ่งที่เราเคยได้สัมผัสกับเด็กกลุ่มนี้มานะคะ คือเขาจะมีสัญชาตญาณและเซนส์ความเป็นนักธุรกิจจากการหล่อหลอมจากครอบครัวค่ะ มาพอสมควรเลย ซึ่งเป็นคุณสมบัตินะคะ ที่ทำให้เขาสามารถที่จะสตาร์ทได้เร็วกว่าคนอื่นๆ มีความกล้าที่ปราศจากความกลัว และที่สำคัญมีที่ปรึกษาที่ดีกระตุ้นให้เขาคิดเพื่อเติบโต ซึ่งเรื่องนี้คังฮันนามีตามที่บอกทุกอย่างเลย และเธอไม่เคยทิ้งโอกาสที่ได้มาเลยแม้แต่ครั้งเดียวนะคะ ไม่มองข้ามสิ่งใดเลย และที่สำคัญ ไม่เคยปฏิเสธที่จะเรียนรู้จากครูที่เก่งแม้จะไม่ชอบครูหรือไม่ชอบสิ่งนั้นก็ตาม ความพยายามที่ได้มาซึ่งสิ่งที่ปรารถนาเป็น passion ที่ทำให้ตัวละครเนี้ยน่าลุ้นในการเติบโตนะคะ แล้วก็มีศักยภาพ จนคนดูแบบเรานะคะ รู้สึกว่าโอ้พร้อมจะเติบโตไปกับเธอเลย เอาละค่ะในฐานะคนที่ไม่ได้ดูซีรีส์เกาหลีมานานนะคะ เพราะว่ากำแพงเมืองจีนมันสูงมากจริง ๆ และชอบเรื่องนี้มากเหลือเกินนะคะ ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้เลยค่ะ เพราะถ้ารีวิวมากกว่านี้คือโคตร spoil แล้วค่ะ เรื่องนี้นะคะ ถ้าใครเนี่ยอยากทำงานสายการตลาดหรือคิดว่าจะไปทำงานสาย Agency นะคะ แนะนำให้ดูค่ะ เพราะหลายประเด็นในเรื่องนี้มันเป็นการทำงานที่เกิดขึ้นจริงนะคะ และที่สำคัญมันสนุกมากค่ะ ใครดูแล้วก็มาคอมเมนต์พูดคุยสิ่งที่ชอบกันได้นะคะ สนุกมากจริงๆค่ะ ให้สิบเต็มเลยค่ะเรื่องนี้